สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สามเก้าสาม ที ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สามสิบเก้า แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราค่ะ พี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สามเก้าสาม ที นะคะ คันนี้จดทะเบียนธันวาปี หกหนึ่ง ค่ะ รถจดทะเบียนธันวาปี หกหนึ่ง เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดิน่าค่ะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดิน่านะคะ ด้านหลังคันนี้ปิ่นให้คุณลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ ต้องการเป็นผานบุกเบิกผานสามบุกสี่พวนห้าหรือพวนหกนะคะ อุปกรณ์หลังเลือกผานใหม่ได้หนึ่งชิ้นนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยๆ สีสันเดิมๆ ยางงามๆทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้สวยเดิม ยางงามๆทั้งสี่เส้นสำหรับ สามสิบเก้า แรงคันนี้ รถจดทะเบียนธันวาปี หกหนึ่ง นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาและผานไถใหม่หล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยๆ สมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ ยันม่าสามสิบเก้าแรง EF สามเก้าสาม ที คันนี้นะคะ สวยเดิมสมบูรณ์มากๆ เครื่องยนต์ไม่มีรอยแกะรอยถอดค่ะ จุด mark จากโรงงานอยู่ครบนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดมองหากันอยู่เนาะ เรียกก็เป็นมือสองสภาพสวยเกือบใหม่เลยนะคะ คันนี้นะ ยันม่าสามสิบเก้าแรง EF สามเก้าสาม ที นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ สีสันสวยเดิมค่ะ เดิมทุกจุดเลย ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมนะคะ รถสภาพงามๆมากๆสำหรับคันนี้ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ยันม่าสามสิบเก้าแรง ตัวนูนนะคะ หรือว่าตัวรุ่นล้อทองเรามีเข้าอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้จดทะเบียนนะคะ ธันวาปีหกหนึ่งนะ เดี๋ยวดูชั่วโมงทำงานค่ะ คันนี้นะคะ ชั่วโมงทำงาน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อย หนึ่งร้อยหกสิบสาม ชั่วโมงนะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลัก แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังนะคะ ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวมากๆสำหรับสินค้าใหม่ของเราคันนี้นะคะ ยางงามๆสีสันสวยเดิมนี่เลยค่ะ จุด mark ที่หัวน็อตนะคะ อยู่ครบเลยค่ะ สวยเดิมสมบูรณ์ทุกจุดนะคะ ดูด้านท้าย นี่เลยค่ะ ช่วงท้ายสีสันสวยๆ พี ที โอ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ เป็นรถไร่สภาพสวยเดิมมากๆตัวนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะ เข้ามาอีกหนึ่งคันเนาะสำหรับ สามสิบเก้า แรงนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ตัวนี้อุปกรณ์ด้านหลังเลือกใหม่ได้หนึ่งชิ้นนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ